สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งในช่อง KCF Khanchai Farm ครับ หลายคนคงเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าเมล็ดพันธุ์ OP กับเมล็ดพันธุ์ F1 มันคืออะไรกันแน่ แล้วต่างกันยังไง ทำไมราคาถึงต่างกัน แล้วเราในฐานะเกษตรกรควรเลือกใช้แบบไหนถึงจะคุ้มค่าและทำกำไรได้สูงสุด วันนี้ผมมีคำตอบแบบเจาะลึกมาให้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย เอาละครับทุกคน ลองสังเกตแปลงผักสองแปลงนี้ดูเลยครับ แปลงหนึ่งดูสวยงามต้นสมบูรณ์เท่ากันหมด อีกแปลงหนึ่งดูมีความหลากหลายหน่อย บางต้นก็ดี บางต้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความแตกต่างนี้ไม่ได้มาจากวิธีปลูกนะครับ แต่มาจากเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ปลูกนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเมล็ดพันธุ์หลักๆ ที่ใช้กันในวงการเกษตร คือ OP และ F1 ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ เมล็ดพันธุ์ OP หรือชื่อเต็มๆ คือ Open-pollinated Seeds ครับ คำว่า Open-pollinated แปลง่ายๆว่าการผสมเกสรแบบเปิด หรือการผสมเกสรตามธรรมชาติครับ ซึ่งหมายความว่าพืชเหล่านี้จะผสมเกสรโดยอาศัยลม แมลง หรือสัตว์ต่างๆ ตามธรรมชาติครับ ข้อดีของเมล็ดพันธุ์ OP คือ 1. ราคาถูกกว่า เพราะสามารถเก็บเมล็ดจากรุ่นพ่อแม่มาปลูกต่อได้เลยครับ ไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีซับซ้อนในการผลิต 2. อนุรักษ์พันธุกรรม เกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดรุ่นลูกมาปลูกต่อได้เรื่อยๆ โดยที่ลักษณะทางพันธุกรรมจะไม่เพี้ยนไปจากรุ่นพ่อแม่มากนักครับ ทำให้เราสามารถพัฒนาสายพันธุ์เฉพาะถิ่นได้เองครับ 3. ทนทานต่อสภาพแวดล้อม พืชที่มาจากเมล็ดพันธุ์ OP มักจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆ ได้ดีครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ 1. คุณภาพไม่สม่ำเสมอ อย่างที่เราเห็นในแปลงผักเมื่อกี้ครับ บางต้นอาจจะโตดี บางต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เพราะพันธุกรรมมีความหลากหลายครับ 2. ผลผลิตน้อยกว่า เนื่องจากคุณภาพไม่สม่ำเสมอทำให้ผลผลิตโดยรวมอาจจะน้อยกว่าเมล็ดพันธุ์ลูกผสมครับ มาต่อกันที่ตัวเด็ดครับ เมล็ดพันธุ์ F1 หรือชื่อเต็มๆคือ F1 Hybrid Seeds ครับ คำว่า F1 ย่อมาจาก First Filial Generation หรือรุ่นลูกชั่วที่ 1 ครับ เมล็ดพันธุ์ชนิดนี้คือผลผลิตจากงานวิจัยและพัฒนาของนักปรับปรุงพันธุ์พืชครับ โดยเขาจะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีลักษณะเด่นแตกต่างกัน มาผสมข้ามสายพันธุ์กันแบบเจาะจง เพื่อให้ได้รุ่นลูกที่มีลักษณะเด่นรวมกันทั้งจากพ่อและแม่ครับ ข้อดีของเมล็ดพันธุ์ F1 คือ 1. คุณภาพสม่ำเสมอ พืชที่ปลูกจากเมล็ด F1 จะมีขนาด รูปทรง และคุณภาพใกล้เคียงกันหมดทั้งแปลง ทำให้ง่ายต่อการจัดการและการเก็บเกี่ยวครับ 2. ผลผลิตสูง ลักษณะเด่นที่ถูกคัดสรรมาทำให้พืชมีประสิทธิภาพในการเติบโตสูงกว่าปกติ ส่งผลให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ 3. ทนทานต่อโรคและแมลง นักปรับปรุงพันธุ์มักจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีความต้านทานโรคและแมลงมาผสมกันทำให้รุ่นลูกมีภูมิต้านทานที่ดีตามไปด้วยครับ แล้วข้อเสียล่ะมีไหม แน่นอนครับ 1. ราคาแพง เพราะต้องใช้เทคโนโลยีและงานวิจัยที่ซับซ้อนในการผลิตครับ 2. เก็บเมล็ดปลูกต่อไม่ได้ นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ หากเราเก็บเมล็ดจากต้น F1 มาปลูกต่อในรุ่นต่อไป ลักษณะทางพันธุกรรมจะเกิดการแยกตัวทำให้ต้นที่ได้ไม่เหมือนรุ่นพ่อแม่ครับ คุณภาพจะด้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วสรุปว่าเราควรเลือกแบบไหนดีล่ะครับ ถ้าคุณเป็นเกษตรกรที่ต้องการปลูกเพื่อการค้าจำนวนมาก เน้นผลผลิตที่สม่ำเสมอ มีคุณภาพสูง และได้ราคาดี เมล็ดพันธุ์ F1 คือคำตอบครับ แม้ต้นทุนเมล็ดจะสูง แต่ผลตอบแทนที่ได้จะคุ้มค่ากว่ามากครับ แต่ถ้าคุณเป็นเกษตรกรที่ต้องการปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน หรือต้องการพัฒนาสายพันธุ์พืชพื้นบ้าน เพื่อให้มีความทนทาน และปรับตัวเข้ากับพื้นที่ได้ดี เมล็ดพันธุ์ OP ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมและคุ้มค่าครับ เห็นไหมครับว่าเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป การเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ และสภาพแวดล้อม จึงเป็นหัวใจสำคัญสู่ความสำเร็จในการเกษตรครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจความแตกต่างของเมล็ดพันธุ์ OP และ F1 มากขึ้นนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม หรือเคยใช้เมล็ดพันธุ์ทั้งสองแบบแล้ว ได้ผลยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง KCF Khanchai Farm เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ ด้านการเกษตรแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ